สินค้าจีนทะลักเข้าสู่ไทยทุกทิศทุกทาง เป็นปัญหาใหญ่ที่ผู้คนจำนวนมากได้รับผลกระทบ และก็มีแรงกดดันอย่างหนักให้รัฐบาลต้องรีบทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่ธุรกิจไทยจะล้มหายตายจากไปมากกว่านี้ อินโดนีเซียเป็นประเทศแรกในอาเซียนนะครับ ที่เดินหน้าเรื่องนี้อย่างจริงจัง จนมักจะถูกยกเอามาเปรียบเทียบกับไทยอยู่บ่อยครั้ง
Dalam persaingan.
อินโดนีเซียเขาใช้วิธีใดบ้างเพื่อรับมือกับสินค้าจีน และทำไมเขาถึงดูไม่เกรงกลัวจีนเลย ติดตามทั้งหมดได้ในรายการ KEY MESSAGES ครับ ปัจจุบันเศรษฐกิจจีนเต็มไปด้วยปัญหารุมเร้าทั้งวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่ยังไม่มีวี่แววว่าจะฟื้นตัวนะครับ อีกทั้งยังมีปัญหาหนี้รัฐบาลท้องถิ่นกว่า สี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านล้านหยวน กำลังซื้อของคนในประเทศก็หดหาย แต่กำลังการผลิตของจีนไม่ได้ลดลงตามเลยนะครับ จีนจึงต้องหาวิธีการระบายสินค้าที่ล้นตลาดออกไปยังต่างประเทศครับ แต่การเข้ามาของสินค้าจีนที่ขึ้นชื่อเรื่องราคาถูกก็เริ่มสร้างปัญหาต่อธุรกิจในท้องถิ่นสหรัฐและยุโรปจึงรีบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยการใช้มาตรการกำแพงภาษี ซึ่งจีนก็พยายามยื่นเรื่องต่อองค์การการค้าโลกหรือว่า ดับเบิลยู ที โอ นะครับว่ามันเป็นการกีดกันทางการค้าอย่างเปิดเผย และต้องสงสัยว่าจะละเมิดกฎระเบียบของ ดับเบิลยู ที โอ อย่างไรก็ตามครับเมื่อมันส่งออกไปสหรัฐและยุโรปไม่ได้ ต้องจ่ายภาษีแพงขึ้นเป็นเท่าตัว จีนจึงเบนเข็มหันมารุกตลาดอาเซียนแทน เพราะว่าสินค้าหลายรายการไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าครับตามข้อตกลงทางการค้าเสรีหรือว่า เอฟ ที เอ ที่ทำร่วมกันไว้ ช่วงที่ผ่านมาแทบทุกประเทศในอาเซียนจึงเจอกับการทะลักเข้ามาของสินค้าจีนราคาถูก ตั้งแต่เสื้อผ้ารถ อี วี ไปจนถึงสินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน และส่งผลกระทบอย่างหนักต่อธุรกิจท้องถิ่นในประเทศนั้นๆครับ แต่สิ่งที่ทำให้อาเซียนต่างไปจากสหรัฐและยุโรปก็คือสำหรับอาเซียนจีนยังมีฐานะเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่เราต้องเกรงใจครับกระแสการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือว่า เอฟ ดี ไอ จากจีนในกลุ่มประเทศอาเซียนมีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง คิดเป็น หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกระแสการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศทั้งหมดที่เข้ามาอาเซียนนะครับ อาเซียนจึงต้องรักษาสมดุลทางเศรษฐกิจอย่างระมัดระวัง ซึ่งไม่ใช่โจทย์ที่ง่ายเลย อินโดนีเซียเป็นประเทศแรกในอาเซียนครับที่หาทางสกัดการเข้ามาของสินค้าจีน เพื่อปกป้องผู้ประกอบการในประเทศ เดิมทีอินโดนีเซียถือเป็นประเทศที่มีมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีหรือว่า non-tariff barrier มากที่สุดในอาเซียนอยู่แล้วนะครับ จากการกำหนดมาตรฐานสินค้าที่เข้มงวดมาก โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าเกษตรและอาหาร พร้อมทั้งออกกฎระเบียบกติกาต่างๆ เพื่อควบคุมสินค้านำเข้า อย่างเช่นกำหนดให้ไปส่งสินค้ายังท่าเรือในเมืองที่ห่างไกลจากเมืองจาการ์ตา ซึ่งก็จะก่อให้เกิดรายได้จากการขนส่งเพิ่มเข้ามารวมถึงกำหนดให้การนำเข้าสินค้าอาหารบางประเภทต้องไม่ตรงกับฤดูกาลที่สินค้าเกษตรของประเทศออกสู่ตลาด ทั้งหมดนี้ก็เพื่อปกป้องภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมในประเทศนะครับ แต่ช่วงที่ผ่านมาสินค้าจีนราคาถูกเข้าไปตีตลาดอินโดนีเซียเยอะขึ้นผ่านช่องทางออนไลน์ จนธุรกิจ SME ยอดขายและรายได้หดหายไปครับ ด้วยความที่มีธุรกิจขนาดกลาง ขนาดย่อมและขนาดย่อย หรือเรียกรวมๆว่า เอ็ม เอส เอ็ม อี มากกว่า หกสิบสี่ ล้านราย คิดเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจทั้งหมดที่เปิดดำเนินการในอินโดนีเซียนะครับ นี่จึงเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติของเขามากๆครับ รัฐบาลอินโดนีเซียเดินหน้าปิดช่องสินค้าจีนด้วยการสั่งห้ามทำธุรกรรมซื้อขายสินค้าบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย TikTok และ Facebook จึงต้องถอดฟีเจอร์ อีคอมเมิร์ซ ออกจากแพลตฟอร์มทันทีครับ พร้อมกำหนดให้การสั่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศผ่านแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซ ต้องมียอดขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามพันสี่ร้อย บาท และผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เสนอขายต้องเป็นไปตามมาตรฐานของอินโดนีเซีย แต่ TikTok ก็พยายามแก้เกมครับ ด้วยการลงทุนใน Tokopedia แพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซ ที่ใหญ่ที่สุดของอินโดนีเซีย เพื่อเพิ่ม TikTok Shop เข้าไปให้บริการในนั้นแทน มาตรการที่ว่ามานี้อาจยังไม่เพียงพอครับ เพราะมาปีนี้ผู้ผลิตเสื้อผ้าในอินโดนีเซียทั้งรายเล็กรายใหญ่ ก็สู้เสื้อผ้าราคาถูกจากจีนไม่ไหว จนต้องทยอยปิดตัวลง ตามข้อมูลของสมาพันธ์สหภาพแรงงานนูซันตารา เจ็ด เดือนที่ผ่านมาครับ โรงงานสิ่งทออย่างน้อย สิบสอง แห่งที่อินโดนีเซียต้องปิดตัวลง ส่งผลให้คนงานมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนต้องตกงาน ล่าสุดเราจึงได้เห็นรัฐบาลอินโดนีเซียหันมาใช้มาตรการกำแพงภาษี โดยเขาจะเพิ่มภาษีนำเข้า หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสินค้าหลายรายการครับ ตั้งแต่เสื้อผ้ารองเท้า เครื่องสำอาง สินค้าเซรามิก และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าธุรกิจ เอ็ม เอส เอ็ม อี ในประเทศของเขาจะต้องอยู่รอด โดยคณะกรรมการคุ้มครองการค้าของอินโดนีเซียกำลังอยู่ระหว่างพิจารณาอัตราภาษีที่แน่นอน อินโดนีเซียเลี่ยงการเจาะจงครับว่าเป็นสินค้าจีนครับ โดยเขาใช้คำว่าสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ มาตรการนี้จึงไม่ได้มีผลแค่จีนครับ แต่ว่ามีผลต่อประเทศอื่นๆด้วย ดังนั้นไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับมาตรการนี้ของรัฐบาลอินโดนีเซียนะครับ ผู้ผลิตบางรายของเขาก็กังวลครับว่าวัตถุดิบหรือว่าส่วนประกอบที่ต้องนำเข้ามาใช้ในการผลิตมันจะมีราคาสูงขึ้นตาม ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางท่านก็มองครับว่าจีนเป็นตลาดสำคัญสำหรับสินค้าส่งออกหลักของอินโดนีเซีย อย่างถ่านหิน นิกเกิล และน้ำมันปาล์ม จึงมีความเสี่ยงครับที่จะถูกจีนตอบโต้กลับได้เช่นกัน สงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมอินโดนีเซียเขาถึงกล้าตั้งกำแพงภาษีใส่จีน ทั้งที่จำเป็นต้องพึ่งพาเงินทุนและตลาดของจีนในการส่งออก เหตุผลส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าจีนก็มีความจำเป็นต้องพึ่งพาแหล่งทรัพยากรแร่จากอินโดนีเซียเช่นกันครับ อย่างที่ทราบกันครับว่าจีนเป็นเจ้าแห่งอุตสาหกรรมรถ อี วี และหนึ่งในแร่สำคัญที่ใช้สำหรับผลิตแบตเตอรี่รถ อี วี ก็คือนิกเกิลครับ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีแหล่งแร่นิกเกิลสำรองมากที่สุดในโลก ด้วยปริมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านตัน เท่ากันกับออสเตรเลีย ผนวกกับการดำเนินนโยบายห้ามส่งออกแร่นิกเกิล จึงบีบให้บริษัทจากต่างประเทศ ต้องมาลงทุนสร้างโรงงานในอินโดนีเซียอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ โดยหลังจากนโยบายนี้เงินจำนวนหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐก็ไหลเข้าสู่อุตสาหกรรมแร่นิกเกิลของอินโดนีเซีย โดยเฉพาะเงินลงทุนจากจีน และด้วยประชากรกว่า สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านคนครับ อินโดนีเซียยังถือเป็นตลาดที่มีศักยภาพที่สำคัญ นี่จึงเป็นไพ่เด็ดครับที่ทำให้อินโดนีเซียเขามีอำนาจที่จะต่อรองกับจีนได้ แต่นอกจากอินโดนีเซียเราเริ่มเห็นประเทศอื่นๆในอาเซียน เริ่มขยับที่จะสกัดสินค้าจากจีนเช่นกันครับ ต้นปีที่ผ่านมามาเลเซียก็เก็บภาษีสินค้ามูลค่าขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ในสินค้านำเข้าจากต่างประเทศที่ซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ และราคาต่ำกว่า ห้าร้อย ริงกิต หรือประมาณ สามพันเก้าร้อย บาท จากที่ก่อนหน้านี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียทั้งภาษีศุลกากรและภาษีสรรพสามิตนะครับ แต่มีบางความเห็นที่มองครับว่าภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาเลเซียเริ่มเก็บไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการนำเข้าสินค้าราคาถูกจากจีนมากนักครับในขณะที่ฟิลิปปินส์เองก็มีการจัดเก็บภาษีหักหน้าที่จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากร้านค้าออนไลน์เช่นกัน ถ้ากลับมาที่ประเทศไทยครับ ไทยเราเผชิญกับปัญหาสินค้าจีนราคาถูกเข้ามาตีตลาดไม่ต่างกับประเทศอื่นๆในอาเซียนครับ และไม่ได้เข้ามาเพียงแค่เฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ แต่ทางออฟไลน์จีนก็บุกมาเปิดหน้าร้านทำธุรกิจเองด้วย ทั้งที่เข้ามาอย่างถูกต้องและก็ไม่ถูกต้องครับ จนธุรกิจ SMEs ไทยได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า เห็นได้จากข้อมูลของกรมโรงงานอุตสาหกรรม ที่พบครับว่าครึ่งปีแรกของ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีโรงงานปิดตัวไปแล้วกว่า หกร้อยหกสิบเจ็ด แห่ง เฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งต่อเดือนนะครับ ปิดตัวเพิ่มจากปีก่อนหน้า แปดสิบห กจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่เป็นธุรกิจ SMEs เพราะว่ามูลค่าโรงงานที่ปิดตัวมีเงินทุนเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ล้านบาทต่อโรงงานครับ รัฐบาลไทยพยายามแก้ปัญหาสินค้าจีนที่เข้ามาทางออนไลน์ ด้วยการกำหนดให้สินค้านำเข้าทุกชิ้นต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต แต่จากเดิมถ้าสินค้าที่มีราคาต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท จะได้รับการยกเว้นเพื่อให้เท่าเทียมกับผู้ประกอบการไทยที่ต้องเสีย แวต ตั้งแต่บาทแรกครับ แต่นี่ยังเป็นเพียงมาตรการชั่วคราวที่จะใช้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่ากรมสรรพากรกำลังยกร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากร เพื่อให้ผู้ประกอบการธุรกิจแพลตฟอร์มซื้อขายสินค้าออนไลน์ที่จดทะเบียนในไทย ต้องจัดเก็บ แวต สำหรับสินค้านำเข้าที่ราคาต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท และนำส่งกรมสรรพากรทุกเดือนครับ ดังนั้นในระหว่างที่กรมสรรพากรกำลังยกร่างกฎหมายอยู่ จึงให้กรมศุลกากรดำเนินการจัดเก็บ แวต สินค้านำเข้าที่มีราคาไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปก่อน อย่างไรก็ตามครับสินค้าราคาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยังคงได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าอยู่ตามเดิมครับ เพราะว่าถือเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงระหว่างประเทศที่ยกเว้นภาษีกลุ่มสินค้าราคาต่ำจึงต้องพิจารณาประเด็นนี้อย่างรอบคอบ แต่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ครับว่ามาตรการนี้น่าจะช่วยอะไรไม่ได้มาก แถมการเข้ามาของเทมูบริษัทอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่จากจีนที่ขายสินค้าจากโรงงานตรงแบบไม่ผ่านตัวกลาง ยิ่งสร้างความหวาดหวั่นว่าจะซ้ำเติมธุรกิจ SMEs ไทยให้ล้มหายตายจากไปมากขึ้น ซึ่งกรมสรรพสามิตก็บอกด้วยครับว่าสถานะของเทมูไม่เข้าข่ายตามกฎหมายการจดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการที่ต้องเสีย แวต ในประเทศไทยครับ เนื่องจากเป็นแพลตฟอร์มที่ขายสินค้าจากต่างประเทศโดยตรง ไม่มีผู้ประกอบการคนไทยเข้าไปเป็นสื่อกลางในการใช้บริการ ดอกเตอร์อัดพิสารวานิชผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศให้สัมภาษณ์กับรายการ KEY MESSAGES นะครับว่าประเด็นปัญหาสินค้าจีนราคาถูกเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศและเกี่ยวข้องกับปากท้องของประชาชนจำนวนมากครับ แต่ภาครัฐกลับขาดการรับมือที่ชัดเจน
จริงๆที่เราเจอปัญหาเศรษฐกิจอยู่ขณะนี้ เราพูดที่ปลายเหตุว่าอ๋อเพราะว่าเศรษฐกิจไทยนี่นะผู้บริโภคไม่มีตังค์จับจ่ายใช้สอยไปถามหน่อยว่าผู้บริโภคไม่มีตังค์จับจ่ายใช้สอยการลงทุนมันหดตัวมันคืออะไรหนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือว่าก็เราเปิดให้สินค้าถูกๆเข้ามาในประเทศไทยและต้นทุนในการผลิตบ้านเราดอกเบี้ยก็แพงน้ำมันก็แพงค่าไฟแพงปุ๋ยแพงแพงทั้งแผ่นดินมันจะไปสู้ได้ยังไงไม่มีทางผมเลยบอกว่าณวันนี้เลยที่เราคุยกันเนี่ยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ SMEs ตายเรียบ
อีกทั้งไทยก็ไม่มีอำนาจต่อรองเหมือนกับอินโดนีเซีย เพราะว่าเศรษฐกิจไทยพึ่งพาจีนในสัดส่วนที่สูงครับ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจากภาคการท่องเที่ยว การลงทุนและการส่งออก รัฐบาลไทยจึงอยู่ในสถานะที่ต้องเกรงใจจีน แต่เพื่อช่วยให้ SMEs ไทยอยู่รอด ดอกเตอร์อัดมีข้อเสนอแนะ สี่ ข้อครับ ข้อแรกคือแม้อำนาจต่อรองเราจะน้อยแต่ไทยต้องหาทางเจรจากับจีนครับว่าเราได้รับผลกระทบอย่างไรเพื่อหาทางออกร่วมกันที่ชัดเจน อย่างที่สองคือต้องเพิ่มมาตรการมากกว่านี้ครับ สิ่งที่ไทยนำตัวอย่างจากอินโดนีเซียมาใช้ได้ คือการตรวจและควบคุมสินค้าตามมาตรฐานสินค้าอย่างจริงจัง รวมถึงต้องเพิ่มอัตราภาษีนำเข้า ไทยอาจกลัวว่าจะเป็นการผิดกฎระเบียบของ ดับเบิลยู ที โอ แต่ ดับเบิลยู ที โอ บอกชัดเจนครับว่าถ้าสินค้าหนึ่งมาทำลายสินค้าหนึ่งก็สามารถที่จะขึ้นภาษีได้ครับ อย่างที่สามไทยต้องทบทวน เอฟ ที เอ ที่ทำร่วมกับจีนซึ่งมันทบทวนได้นะครับ ซึ่งอาจจะคุยภายใต้กรอบของอาเซียนเพื่อเพิ่มอำนาจในการต่อรองมากขึ้น เพราะว่าขณะนี้ประเทศอาเซียนก็ได้รับผลกระทบกันทั้งหมดครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะว่าอาเซียนโดยปกติแล้วก็ไม่ได้รวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกันเท่าไหร่นัก อย่างสุดท้ายในการลงทุนจากต่างประเทศ ควรมีการกำหนดให้ชัดเจนเลยครับว่าต้องใช้วัตถุดิบหรือสินค้าของไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางกิจการก็อาจจะกำหนดสัดส่วนที่สูงมากกว่านั้น ล่าสุดครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ออกมาให้ข่าวครับว่าได้มีการประชุมร่วมกับ ยี่สิบแปด หน่วยงานเพื่อแก้ปัญหาสินค้านำเข้าไม่ได้มาตรฐานและสินค้าราคาถูกจากต่างประเทศซึ่งได้ข้อสรุปครับว่ารัฐจะดำเนินการ ห้า มาตรการเร่งด่วนทันทีและมาตรการย่อยอีก หกสิบสาม มาตรการแต่ความสำคัญหลักของมาตรการทั้งหมดมีอยู่ สี่ เรื่องครับ เรื่องแรกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องตรวจสินค้าอย่างเข้มงวดมากขึ้นที่ด่านศุลกากรครับตรวจทั้งการสำแดงพิกัดสินค้าตรวจการชำระภาษีมาตรฐานผลิตภัณฑ์และใบอนุญาตจากออ ยอพร้อมทั้งต้องเพิ่มความถี่ในการตรวจมาตรฐานสินค้าทางออนไลน์ด้วยเรื่องที่สองจะมีการปรับปรุงกฎระเบียบให้สอดคล้องกับการค้าในอนาคตโดยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์อยู่ระหว่างการจัดทำประกาศให้ผู้ประกอบธุรกิจแพลตฟอร์มต่างประเทศที่มีคุณสมบัติตามที่กำหนดจะต้องจดทะเบียนนิติบุคคลและให้มีสำนักงานในไทยครับนอกจากนี้สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมจะขยายรายการสินค้าที่ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานนี้ด้วย เรื่องที่สามเป็นมาตรการด้านภาษีครับที่จะบังคับให้แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ขายในไทยต้องไปจดทะเบียน แวต ซึ่งเป็นอันเดียวกันกับที่ก่อนหน้านี้เราอธิบายไปแล้วนะครับ เรื่องที่สี่คือการช่วยเหลือ SMEs ไทยจะมีการส่งเสริมให้สามารถขยายการส่งออกได้ผ่านแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆโดยจะมีการขยายความร่วมมือกับทั้งจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เพิ่มเติม นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจป้องกันและปราบปรามสินค้าและธุรกิจฝ่าฝืนกฎหมายโดยปลัดกระทรวงพาณิชย์จะเป็นประธานรับรายงานทุกสัปดาห์และประชุมร่วมกันทุกสองสัปดาห์แต่ถ้าหากมีความจำเป็นก็จะทำงานให้เข้มข้นขึ้นส่วนเรื่องเทมูที่หลายคนกังวลทางกระทรวงพาณิชย์ได้หารือกับทางเอกอัครราชทูตประเทศจีนแล้วโดยทางเอกอัครราชทูตก็รับทราบถึงข้อกังวลนี้ครับและจะพยายามให้ทางเทมูเข้ามาจดทะเบียนตั้งบริษัทและสำนักงานในไทยซึ่งหากไม่ดำเนินการรัฐบาลไทยก็มีความจำเป็นต้องใช้กฎหมายบังคับ ปัญหาสินค้าจีนหรือทุนจีนบุกไทยเป็นปัญหาที่ใหญ่เกินกว่าที่ผู้ประกอบการชาวไทยจะปกป้องตัวเองได้ครับพวกเขาจึงฝากความหวังไว้กับรัฐบาล เราจะต้องติดตามกันต่อไปครับว่ามาตรการเหล่านี้จะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนและถ้าหากช่วยไม่ได้นั่นหมายความว่าจะมีร้านค้าโรงงานและธุรกิจอีกจำนวนมาก ต้องปิดตัวลงครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ตามรายการ Key Message และแลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ